สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แม่ครูก็ได้พาพวกเรา มาขอโชค กับปู่ใต้ต้นจบกใหญ่นะครับ
มีวัดเก่าด้วยค่ะ
ในไร่ของคุณพ่อสยามนะครับ ไร่ยางพารานะครับนี่
วัดโบราณเหรอคะ
นี่นะครับ ไร่ยางพารา ก็เป็นจำนวนเก้าสิบไร่นะครับนี่ นี่นะครับ
โบสถ์ที่ว่ามันเป็นโบสถ์ร้าง
นี่นะครับ
อะไร
มันเหลือซากมันคือ อิฐ อิฐฐานโบสถ์ไง
ตรงนี้คุณพ่อสยามบอ
โบราณ
มันเป็นของหอใช่ไหมหรือเป็น
กว่า ได้โชคได้ลาภมาหลายงวดแล้วนะครับ
ไม่ทราบเลยมันหลายร้อยปีไง
นี่นะครับ
เป็นบ้านเก่า
เดี๋ยวเราไปตามกับแม่ครูกันเลยนะ
พาไปดูแป๊บหนึ่ง
นี่นะครับสำหรับมงคลวันนี้ที่
วันหลังถ้า
ไปค่ะแม่ครูอยาก
ไร่พ่อสยามนะครับ
อยาก
ไปค่ะ
ถ้าอยากดู
ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ
ถ้าแม่ครูสัมผัสได้อาจจะได้ไปขอหัวใหญ่ที่นั่น
นี่นะครับศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ
โอ้ยเขามาขอถูกหวยอยู่เด้
ค่ะเพราะว่าแม่ครูรู้สึกว่าท่านมาเรียกแม่ครูสองสามครั้งแล้ว
นี่ครับ
โอ้เหรอ
เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆกันนะครับกับ
ค่ะ
ลุกลุกลุก
มงคลวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเอารองเท้าก่อน คนนี้ก็เคยกราบไหว้นะ
ศูนย์ไหม บ่คือว่าสาม
เพื่อน หลวงปู่ว่าหลวงปู่ฤาษีว่า
นี่นะครับ สำหรับเลขมงคลวันนี้นะครับ
เราไม่มีตาที่สามไม่สามารถมองเห็น
ศูนย์หนึ่งศูนย์ไม่ศูนย์หนึ่งศูนย์ก็ สามหนึ่งศูนย์นะครับนี่นะครับ
เอ้าพ่อครูดูเป็นสามเหรอ
นี่ครับ
หนูก็ว่าสาม
เหรอ
นี่ครับ
มันมีขีดขาดนะ
อ๋อ
ดูให้ดีดูให้ชัดนะครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดติดตามกับช่องแม่ครูแอ๊วพารวยนะ นี่สวัสดีครับ
คือมายืนตรงนี้ปุ๊บไม่ตั้งแต่ลงรถแม่ครู